นะ คูณ100 200ครับ จุกจุกเรียบร้อย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็เจอกับผมเฮียป๋องนะเหมือนเดิมเลยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมต้นไม้ นำโชคนะไม่รู้นำโชคหรือเปล่าเอาทุนมา100เดียวพอวันนี้ ขอเปิดชิวๆเบาๆไปก่อนนะครับผมเบส2นะจะวัดไม่วัดก็ค่อยคิดกันอีกทีละกันนะครับผม เกมนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นโชว์เท่าไหร่นะครับผมก็เล่นผ่านๆมาบ้างนะ โอเค ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเล่นแบบโชว์อย่างนี้ คลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมทุกคนไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมเฮ้ยคอมโบมันยังไม่มาเลยว่า โอ้โหเหนียวจัดเหนียวจัดเลยนะครับผมทุกคนโบนัสเอาไงเรียบร้อยกี่ตัววะไม่รู้นะจำไม่ได้ โอเค3ตัวแหละ ไปเริ่มเลยครับ โอเคค่อยๆเก็บไป เห็นเกมนี้แล้วนึกถึงรถไฟเลยนะทุกคน ช่วงนี้ก็โดนมาหนักอยู่เหมือนกัน ก็ใครสายค่าย PP นะกดติดตามไว้เลยนะครับผมเร็วๆนี้มาแน่นอนบอกเลยของจริง ไป มาแต่ตัวคูณครับ มาแต่ตัวคูณอั่งเปาไม่มาเลยนะ โอเคได้คูณ3ต่อครับ โอ้โหกอได้ไหมเนี่ย กอได้ไหมกอไม่ได้ด้วยครับ ต้นไม้ <coughs> จบเลย19คูณ2โอเคได้อยู่ได้อยู่38ครับเบ็ดน้อยไปหน่อยเสียดาย เบ็ด5ครับขอเปิดเทอร์โบเลยแล้วกันนะ โอเค เกมนี้ก็นานนิดนึงนะดูทรงแล้วน่าจะนานนิดนึงโอเควายตกของแถวครับกินไปที่25สวย โอเคคอมโบแบบเดือดมากครับ โอ้โหเสียดายครับถุงเพียบ ได้ลุ้นโบนัสนะ ไม่มาครับ ใจร้อนไปหน่อยโทษที โอเค โอเควายมาไหลสวยตัวแพงอยู่ โอเควายมาแบบ มาแบบรัวๆเลย วัด10ไปเลยแล้วกันนะทุกคนมันน่าจะมาดีนะ ดูครับวาย2แถวเก็บเรียบ ไม่มาอีกตัวหนึ่งว่าเสียดาย โอเคไปต่อ โอเค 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 หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไปครับ bet 30ไปเลยมาขนาดนี้แล้วก็ ตัวแพง เกมนี้มันไม่มีตัวคูณนะน่าจะไม่มีนะครับ ก็อย่าลืมนะใครดูอยู่ก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมอุ้ยเต็มคาราเบลไปดิ เสียวเลยครับมาด้วยครับตัวแพงก็มาว่ะ แต่ยังไม่เห็น big win เลยนะ อ่ะ bet 30ไปก่อนแล้วกันนะครับผมยังไม่อยากวัดอะไรเท่าไหร่นะ ช่วงนี้ก็ใจร้อนอยู่ด้วยโอเควายมา2แถวครับ ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนโอ้ ได้อยู่แปลว่าได้เลยนะ ดูครับวายมาอีกโอ้แล้วดูตัวแพงทั้งนั้น โอเค ทุกคนดูครับ อั่งเปา4ใบสุดยอด มาดูซิรอบนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ โอ้โหแต่อั่งเปา4ใบมันก็ขึ้นมันก็ให้หมุน3ครั้งเองนะ โอเครีใหม่ครับ ไม่มีอะไรเลยครับอั่งเปายังไม่เคยได้เลยนะ โอเค ถ้าเป็นเวอร์ชั่นก่อนหน้านะก็จะเป็นแบบเขย่านะทุกคนแต่เล่นในคอมนะ เขย่าจอเอา มา สุดท้ายครับมีหรือเปล่าโอเคยังได้อยู่ ตัวคูณน้อยมากครับ โอเคอั่งเปากูมาแล้ว สวยสวยสวย ถ้าเป็นทองมันน่าจะแจกทุกรอบนะ มันก็คล้ายๆเกมรถไฟนะครับผมใครที่ติดตามมานะ โอ้โหจบเลยครับแบบนี้เอ้ามีรอบหนึ่ง โอเคจบ30ครับ30คูณ900ได้ แบบนี้ได้เลยนะเบ็ด100ไปเลยครับมาขนาดนี้ ถ้าเข้าอีกรอบนึงก็สวยเลยนะทุกคนโอเควายมา2แถว2รอบด้วยเย็ดเคเอาเรื่องเหมือนกันนะเกมนี้นะ โอเคครับ โคตรเดือดอะ โคตรเดือดอะ หวานเจี๊ยบครับน้องๆ ขออีกหน่อยแล้วกันนะ ก็คงเบ็ด200ไว้ โอ้โห วายมาอีก สวย สวยครับ ติดวาย โอ้โห 7,000 เฉย โอเค 250 ไปเลย เรียบร้อยครับ เข้าโบนัสอีกรอบหนึ่ง อ่ะ จบรอบนี้น่าจะพอได้แล้วนะ ไปครับ โอเค เข้า scatter นานมากนะเกมนี้ โอ้โห อั่งเปามา2อันครับ ไปเลย แจกจ่าย แจกจ่าย สวย อยากได้สีทองมากกว่านะทุกคน โอเค คูณ5มาว่ะ โอเค อั่งเปามาอีก 4 เอ้า กลายเป็นอั่งเปาทองครับ โอเค รู้แล้ว มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ โอ้โห ทุกรอบครับ มีอีกหรือเปล่า ติดอีกไหม ไม่มาว่ะ โอ้โห เหนียวจริงๆ อีกรอบนึง มาเถอะ เรียบร้อยครับ อั่งเปาทอง2อัน HK แตกเฉยแบบนี้ ไปครับ ยาวๆครับ ยาวๆครับ ยอด โอ้โห ค่อนข้างจะหมื่นอยู่นะทุกคน เบ็ด250ด้วยนะครับผม โอเค ดู มันเขี้ยวจริงๆ มาอีกไหม มาอีก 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 อีกที สวยจัดเลยทุกคนรอบนี้นะ อีกทีนึงครับ ขออีก เรียบร้อย ไหลอีก สวยดี โอ้โห บอกเลยยาวๆครับ คูณ20ก็มี คูณ19ก็มีนะ นาทีนี้ โอ้โห 20,000แล้วอ่ะทุกคน ไม่รู้จะแสนหรือเปล่านะ น่าจะมีให้เห็นนะทุกคน โอเค โอเค โอ้โห อย่างสวยครับ ต้นไม้ วันนี้ต้นไม้ไม่แดกตังนะ คูณ100 200ครับ จุกจุกเรียบร้อย ปล่อยไหลเลยครับ แบบนี้ปล่อยไหล 65,000 ไปดิ พอเลยนะครับผม ตอนแรกจะเอาแค่หมื่นนะ โอ้โห สุดจริงครับวันนี้ ก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ขอลากันไปก่อนกับภาพสวยๆอย่างนี้นะครับผม ก็อย่าลืมคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย